<laughs> น้ำก๊อกก็หย่อมง่ายอยู่บ่เนาะ
โดยง่ายอยู่
เนาะแต่ว่ามันยังแรงๆอยู่เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์สุขุสุคน เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันกับ แรงๆค่ำๆมืดๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เชียงกะมา บ้านดงบักแงวพี่น้องเอ้ย บ่เชียงไปหาสาวกล้วยพี่น้องเนาะ ไป มีทางผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยไปให้บ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญพี่น้องเนาะ บ่เชียงก็มอบเงินจำนวนหนึงให้ทางสาวกล้วยพี่น้องเนาะ สาวกล้วยตอนนี้ก็ กำลังพี่น้องเนาะกำลังรอคลอดพี่น้องเอ้ยทางท่านหมอเพิ่นว่าเดือนคองเดือนนี้นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่า สิคลอดมื้อใดพี่น้องเนาะโดยครับบ่เสียงก็ไปหาเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีเลยพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็กลับมาหาน้องธงพี่น้องเอ้ย หาน้องธงบ่เสียงว่าสิ ให้น้องธงน่ะ ให้เราน่ะโทรสั่งเติมน้ำพี่น้องเนาะ แต่ว่ากินนี่ทั้งน้องธงเพิ่นโทรมาหาบ่เสียงแล้วว่าซั่นอานามันค่ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่ได้มื้ออื่นก่อนเพิ่นว่าเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจังให้เพิ่นมาเติมให้ใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็แวะเข้ามาอัปเดตเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะทางลักลั่วของน้องธงพี่น้องเอ้ย ก็ พังพอเพิ่นก็กำลังดำเนินการอยู่พี่น้องเนาะโอ้ ปอโตได้3ล้านเอ้ยได้ล้านหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ล้านยาว25กำลังเริ่มพี่น้องเนาะนี่ นั่นนี่น่าจะแล้วเริ่มมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีเด้อพ่อเด้อ
จ้าสบายดี
โอ้ดูไปนี้ได้เฮ็ดเต็มมื้อเช้านี่บ่
ห้องบายบายแล้ว
นะครับแต่เบิ่งเฮานี่ไมค์ก่อน
จ้า
โดยสบายดี อันนี้อันน่ะตอนที่แรกนึกว่าเฮ็ดนำกันสองคนเนาะ บัดนี้อันมานํกันสามคนกับน้องธง
โดย
โดยดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะซอยกัน
ยัง ไม่เรียกไว้เนี่ย ก็ยังไม่เรียกไว้เนี่ยหว่า
โดยแม่นพ่อเอ้ย น้องธงเพิ่นก็บ่สบายได้เนาะ เมื่อวานนี่ก็เป็นหวัดเป็นไอจักเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวมาก่อนสิถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย เราก็เฮ็ดเวียกหนักช่วงนี้เนาะจักเฮ็ดทานแล้วก็ เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเรากับพี่น้องเนาะรับผิดชอบทั้งรับส่งทั้งน้อง เข้าโรงเรียนบ่ว่าเช้าว่าแลงพี่น้องเนาะหาแนวอยู่แนวกิน คือดึกคึกคั่วแล้วกับพี่น้องเนาะก็ ถือว่าสุดๆเด้อสำหรับน้องธงพี่น้องเนาะ นะเพิ่นเดี๋ยวจังน้อยเนาะน้องธงเพิ่นกำลังสิเข้ามาพี่น้องเอ้ยก็ บ่เสียงมามื้อนี้พี่น้องเนาะก็ที่แรกว่าสิมาสั่งน้ำเนาะแต่ว่า บ่เสียงซื้อไข่แผงหนึงพี่น้องเอ้ยกับปลากระป๋องแพ็คหนึงพี่น้องเนาะ สิมามอบให้ทางน้องธงนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้เรา มาเฮ็ดอยู่นะกินนะย่อมาให้ทั้งกับพ่อนี่แหละพี่น้องเนาะ เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดยก็เป็นเงินจำนวนที่บ่เชียงซื้อมาให้ภายในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกับเรื่องเติมน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นเงินของแม่เพิ่นพี่น้องเนาะอยู่ทาง นิวยอร์กพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ส่งเงินจำนวนนี้แหละมาให้บ่เชียง ชี้แจงเรื่องเติมน้ำน้องธงแล้วก็ เงินจำนวนที่เหลือบ่เชียงก็ซื้อ ไข่กับ ปลากระป๋องมาให้เรามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นและพ่อไก่เด้อเนาะอยู่ทางนิวยอร์กพี่น้องเอ้ย โดยก็ขอให้พ่อและแม่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญในการที่การงานสุขกายและสบายใจเด้อเนาะสาธุเราให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันอีกจักเล็กจักน้อยพี่น้องเนาะ นะถือว่ามามื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้ ปาโตเนาะ <laughs> เป็นนี่ไดพอง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่
<laughs> อ๋อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ต้องใส่อันนี้วัดเลยอันนี้เนาะ
แม่นถ้ามันเที่ยงแล้วนะ
แม่นเนาะถ้ามันบ่เที่ยงนี่คือ บ่ได้
ยังบ่ได้ มันก็เทที่มันเขานิดนึง
อันนี้เป็นห้องเครื่องวัดน้ำเลยนะครับเนาะ
แม่นน้ำเที่ยงเป็นห้อง
เครื่องวัดน้ำเที่ยง
แม่น ต้องใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้บ่ได้
โดย
เบิ่งตาเป่ามันบ่ได้เลย
เรื่องเทื่อสายตาเฮานี่มันเด้เด้เนาะ <laughs> มองไปก็มองไปข้างซ้ายไปเล่ไปข้างหนึงบ่
แม่น
มองข้างขวาเล่ไปอีกข้างหนึงแล้ว เสานี่เบี้ยวแล้ว จังหน่อยอันน่ะคนมาท่วงนี่ไผเฮ็ดเสานี่ ตาเล่เด้นี่สิว่าอีกแล้วเนาะ <laughs>
สั่งตาบิดบ่
สร้างตาวิทย์สิว่าเนาะ <laughs> ตาวิทย์ตาเล่เนาะพี่น้องบ้านเฮา <laughs> พี่น้องเนาะ เอา
สวัสดี
<laughs> อ้าวสบายดีมาแล้วเนาะ อ้าวดู เพิ่นบ่มาเนาะ
โดยมันค่ำแล้วมันว่า
โอ้มันค่ำแล้ว
เพิ่นก็ย้านเพิ่นบ่ได้นุ่งแล้วเพิ่นก็แบบอยากเข้านี่แหละ
ดูเพราะว่าอ้ายคัดเนาะ
คือ
แม่นเด้พี่น้องเอ้ยค่ำสิ6
คือเด้อตีไป
โมงเลย อ่ะบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออันน่ะมื้อใหม่ก่อนก็ได้ซะเนาะ
โดยมื้ออื่นตอนอยากเช้าๆแหน่จักหน่อยแบบโทรหาเพิ่นเพิ่นคงสิมาอยู่
แต่ โดยไกลบ่จากอันนั้นเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
ก็เพิ่นว่าอยู่
มองจากนี่ไปนะ
ออกจากนี้ก็บ่ได้ไกลปานใดดอก อยู่แถวน้องราตรีอยู่นี่แหละ
โดย ก็ถือว่าบ่ได้ไกลปานใดซะน้องเนาะ
โดย
อ่ะจังไดก็เดี๋ยว พังเบิ่งมื้ออื่นเด้อ
โดย
หรือว่าถ้ามื้ออื่นอ้ายบ่ได้มาเพราะว่าอาจจะได้ขึ้นไปทางเหนือมื้ออื่นนี่เนาะ
โดย
แต่ว่าคันถ้าว่าบ่ได้ขึ้นไปก็อ้ายสิดำเนินการให้ได้มื้ออื่นเด้อ
โดยแบบสิชื่อไว้ก่อนก็ได้
โดย อ่ะบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวจังว่ากันเรื่องน้ำเดี๋ยวอ้ายสิชี้แจงให้ดอกอัน เป็นจังไดเฮ็ดเริ่มเฮ็ดแต่จักโมงมื้อนี้เนาะ
ก็วางเที่ยงๆเลยเฮ็ด
บางเที่ยงเนาะ
โดย
โอ้ โดย เฮ็ดนำกัน3คนเนาะ พี่น้อย คักพี่น้องบัดนี้ เป็นนี่ได้บ่สำบายเศร้าแล้วบ่
โดยแบบเจ็บคอแบบ นั่นซื่อๆแบบ
เจ็บคอไข้หวัดอย่างธรรมดานี่บ่กินแล้วบ่ทานยากันกินยาอันเรียบร้อยแล้วบ่
โดย โดยกินแล้ว ก็บ่ได้เป็นหยังหลายดอก
<laughs> ก็เป็นห่วงเนาะก็ พ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นได้เบิ่งก็เพิ่นเป็นห่วง
โดย โดย
ตอนนี้ก็คือโอเคแล้วเต็มร้อยแล้วเนาะ
โดย
โอ้นี่แหละคนแข็งแกร่งพี่น้องไข้ก็คือบ่แม่นไข้เนาะคันสิเว้าก็ ไข้แป๊บเดียวก็เซา
โดย
<laughs> แต่ว่าเนาะของใจเสื้อนี่ใส่อีกแล้วตัวลายนี่ อยู่ก็เกลี้ยแท้นี่พี่น้อง <laughs> พลิกพลาบไปแล้วนี่อันเสื้อ โอ้ยเนาะไปเลาะตลาดอยู่ก็บ่มีได้พี่น้องว่าสิหามาให้เรานี่ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งอีกก่อนมีหลายตลาดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นเอกลักษณ์เราพี่น้องเนาะเสื้อลายถึงจะใส่เสื้อสีอื่นบัดก็บ่คืออีก เสื้อสีลาบเสื้อสีลายนี่เด้ <laughs> เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเอาเครื่องเอาของมาก็ทั้งล้อรถเข็นเนาะได้ใส่งาน
โดย
อยู่ใส่อันนี้ พี่น้องปูนได้น้องเบิดแต่บ่ยังเหลือจักสอบ
ก็อยู่ประมาณ3บ่หรือ2นี่แหละประมาณ 2โดย
เหลือซอง โอ้เหลือซองสอบเนาะอันน่ะ ประมาณสิพออยู่บ่พอ ปูน
กะว่าพอยังเหลืออยู่ขนาดสอบเดียวนี่ก็หลายเสาเติบ
อ๋อ อยู่นี่เหลือสอบหนึงอยู่เพื่อนอีกซองบ่
โดย โดย
โอ้ ซะเนาะ โดย เพราะว่าซองสอบไปนี่กับผู้เนาะ
โดย
ล้านหนึ่งตัวนี้ก็โอ้โอเคได้แล้วเนาะไปพูด
สอบหนึ่งก็ได้สำนี้เลยนี่
โดย
โอ้อากาศเย็นเลย
นี่เนาะค่อยค่ำลงแรงก็เฮ็ดเวียกกับพ่อเฮ็ดอยู่ ถ้าช่วงมันแล่นนี่โอ้ยเรียบร้อยรถบ่ไหวดอกน้องทงเนาะ
โดย
<laughs> บ่ย้านบ่ <laughs> พอเรื่องแดดเรื่องผลนี่ผ่านมาแล้วเนาะ <laughs> จำมันว่าไม่ตะโค่นหน่วยนึงนะบ่ <laughs> อ่ะมานั่งพี่น้องทงวันนี้เนาะ โดยอันน่ะ ไอ้เอา ซื้อไข่มาให้เด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
ไข่เบิดเด้อบ่
ไข่ก็เบิดแล้ว
บ่เป็นหยังซะเนาะ สิได้ บำรุงจักหน่อยเนาะ
โดย
<laughs> กับอันพอได้ต้มได้อยู่ได้กินกับอันน้องเนาะ
โดย
แล้วก็ได้อยู่ได้กินนะ ทางลุงทางป้าเนาะอยู่น้ำกันนั่นแหละ
โดย
โอ้ไข่ไก่นี่ก็แพงพี่น้อยเนาะช่วงนี้ แต่นี่61,000พี่น้อยเนาะแต่นี่ ตรงปลานี่ เกือบ 80,000 เพราะว่าเป็นสามแม่ครัวพี่น้อยเนาะมันก็อยากแพงอยู่ มื้อนี้ก็ค่ำก็สิไปรับน้องคือเก่าเจ้าก็เนาะ
โดย
โอ้ แม่นเลยพี่น้อง
ถ้าบ่ไปหักเขาก็ได้ย่างมา
แม่นเนาะแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อ่ะโอเคเนาะสเนาะอันน่ะเครื่องของที่อันกับไข่ไก่ที่กับปองปลานี่เด้อน้องเด้อ แล้วก็รอทางเติมน้ำเนาะ
โดย โดย
เดี๋ยวอ้ายสิมาเติมน้ำให้พอได้ใช้พอได้ซักเสื้อผ้าจะได้สะดวกสบายเนาะ โดย เป็นไข่กับเครื่องของนี่เนาะที่อ้ายซื้อมาให้ภายในมื้อนี้ก็เป็น ของแม่ เพิ่นเด้อแม่เพิ่นพ่อไก่เนาะ
โดย โดย
ทั้งอันแม่เพิ่นกับพ่อไก่เนาะก่อนหน้าก็เพิ่นก็ได้สมทบซื้อที่ให้เจ้าเนาะเป็นเงินจำนวนที่แจ้งไว้ให้ก่อนหน้ามามื้อนี้ก็อีกรอบหนึงเนาะ
โดย โดย โดย
เพิ่นได้ฝากมาให้อ้ายนี่เป็นสะพานบุญให้ ช่วยเหลือเจ้าอีกรอบหนึงก็ซื้อไข่ครับอันนี้แหละปลากระป๋องเนาะ
โดย
อ่ะโอเคเนาะสเนาะอันก็สิประมาณนี้ สิให้เจ้าไป เจ้าก็สิได้เฮ็ดนั่นซอยเพิ่นอีกจักหน่อยเนาะ
โดย
โดยฮะจังไดก็อัน ขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นและพ่อไก่เพิ่นเนาะ
โดย ขอบใจเด้อที่ช่วยมาก็ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อสาธุ
โดยน้องบัดนี้ไข่ไก่ก็เก็บไว้เด้อไป
โดย
ต้มหยังให้ทั้งลุงทั้งหยังมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เด้อ
โดย
โดยไปน้องเนาะ นะซ้ายนี่ก็โอ้ เพื่อสินี่หลายพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เสียงสั่งมันนี่ย่างละรถเลย รถละ6ล้อพี่น้องเอ้ย ตอนที่แรกบ่เสียงว่าสิสั่งแบบย่างละครึ่งนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามัน เพราะว่ามันนี่แหละมันก็ต้องได้ใช้ต่ออยู่แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนน้องธงสิปลุกอยู่นี่ ก็สิอ๋อโตพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิเบิดนี่ก็ได้เฮือนกับครึ่งหลังพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาโอเคพี่น้องเนาะมาเบิ่งทางน้องธงอีกจักเล็กจักน้อย บ่ตาย เจ็บเตะยังอันนี้ กำลังผสมปูนอยู่เนาะ อันนี้อันเป็นอ้ายบ่หรือว่าเป็นแบบใดเนาะคนนี้
แบบเป็น แบบเป็นอ้ายก็ว่า
พอเพิ่นน่ะโอ้ย
แม่น
พอเพิ่นคือเชียวกันกับพ่อ แต่ก่อนน่ะ
อ๋อโดย่
แต ช่วงพอมันยัง เฮ็ดลงเรือลักทิพย์นำกันช่วงนั้น
แบบ จักสิเอิ้นจั่งใด
แล้วแต่ห้องง่ายเลยดีเว้ย
แล้วแต่เนาะ
มา
<laughs> อยากหนุ่มเหมือนเดิม
เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ
ว้าย
ถ้าห้องเชียวนี่ช่องสิบ่ได้ดอกเนาะ
ว้า อ้าวน้องทงสาว ใส่โลดเจียบ่ยังดอก
ผสมปูนเนาะ
เจ้าตีมาพี่ เดี๋ยวส่วนมาพี่เดี๋ยวส่วนขึ้นจบ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเนาะ <laughs> น้ำก๊อกก็หย่อมง่ายอยู่บ่เนาะ
โดยง่ายอยู่
เนาะแต่ว่ามันยังอยากแรงอยู่เนาะ
โดย สูบไปสูบมามันก็สิอันนั้นแล้ว
ว่ามันมาโยกแล้วใส่
ก็สิโยกดูอยู่ดอกบัดนี้
มันยังบ่ได้เป็นเมือง
<laughs>
ถ้าว่าเป็นเมืองเลยใส่เลยนะ
ก็สิได้โยกดูอยู่ดอกบัดเฮ็ดหัวแล้วนี่ก็
โอ้เนาะ ก็ใช้แบบนี้ก็ ประหยัดดีพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าอันบ่เชียงน่ะอยากได้กระบะพี่น้องเอ้ย เป็นฮอดกระบะหรือว่าในที่ผสมปูนนี่แหละพี่น้องเนาะ บ่เชียงถามทางอันน่ะ พ่อเพิ่นเนาะอยู่บ้านของบ่เชียงเมื่อวานนี่พี่น้องเพิ่นว่ามีขายอยู่ จำนวนก็ประมาณ 1,000 บาทพี่น้อง1,000 บาทถ้าต่อไล่ต่ำสุดก็ประมาณ900ว่าซั่นพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็สิ เข็นไปผสมปูนอยู่ไสก็ได้นะพี่น้องเอ้ย เป็นกระบะ แต่ก็สิได้ใช้งานก็อีกยาวนานอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางเพื่อนน้องธงนี่ก็สิได้ โอ้ก็สิแล้วพี่น้องเนาะ ก็นานอยู่ อ่ะโอเคฉันน้องธงเนาะจังใดก็อ้ายก็สิ เดินทางก็เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ค่อยค่ำลงแรงนี่ก็จักหน่อยก็พากันเข้าเด้อเจ้ากันเนาะ
โดย
<laughs> อ้ายก็สิเดินทางกันนี่ไป หาซื้อเนื้ออยู่ในกินก่อนบัดนี้เนาะ เป็นไข่ไก่ปองปลาก็เก็บเมื่อไว้สิแจงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
โดยเรื่องน้ำก็คืออ้ายเว้าน่ะเดี๋ยวมื้ออื่นคันว่าอ้ายเข้ามาเดี๋ยวสิ โทรบอกเจ้าอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
โดย อ่ะเฮ็ดเอาเนาะอันสบายดีพี่น้องเด้อเนาะ
โดย สบายดี
พี่น้องเนาะ ฮะถือว่าสุดเดี๋ยวมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
เจ้า
โดย โดยฮะบัดนี้อัน ผู้อันที่มาเฮ็ดน้ำเจ้าน่ะเป็นอันเป็นญาติกันบ่พ่อหรือว่านั่น
อ๋อหมู่คูนบ้าน
เป็นหมู่คู่เนาะ
นั่น
โอ้โดย
เป็นมาซอย
มาซอยกันเนาะ
นั่นนะ แค่มันแล้วไว้ได้ป่ะ
มื้ออื่นนี่น่าจะแล้วอยู่บ่พ่อ
แล้วอยู่พังหัวพังหลัก
ผังหัวเนาะ
พังหลักนี่สิแล้ว
ผังแล้วมื้ออื่นเสร็จเลย
แม่น มือต้องแล้วพังหลัก
โดย อันน่ะ บัดนี้ก็อันที่เฮาสิเอาเงินให้ ทั้งพ่อกับอ้ายเพิ่นเนาะพอได้ ซื้อแนวอยู่แนวกินอันหลังจากเลิกนี่นะพ่อเด้อ
โดย
ไปหาซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวนะพ่อเนาะ
โดย
อันเอิ้นอ้ายเพิ่นมาเนี่ยพ่อ
พี่หลอด มานี่ มานี่ อย่าใช้ปีนเสาไฟ ขึ้นได้บ่
ได้
เลย
แสดงว่าเจ้าเคยขึ้นมะพร้าวเนาะ
<laughs>
ว่าข่อยเป็นลิงนี่ตัวนี้
เนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้อันพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะอันเลิกงานนี่เนาะไปซื้อไปเข้าตลาดตะดีซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวเด้อ โดยอ่ะพ่ออ่ะ โดย เนาะ ทางน้องธงกะ มอบไข่ไปให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้อาย เจ้าเนาะก็มุกกับใจได้ๆเด้อเนาะ <laughs> รออีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับดักหัว น่าจะแล้วพี่น้องขั้นตอนต่อไปก็ ตะไคร่มากลางบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงก็สิ ขอตัวเดินทางนะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะค่อยค่ำลงแดงได้พี่น้องเอ้ย คันบ่ค่ำก็บ่เมื่อพี่น้องเนาะแต่ละมื้อก็ มาหลายวันก่อนน่ะก็มาอยู่นี่ก็ เดินของน้องธงก็ป๊าโตจนยุงกัดพี่น้องเอ้ย <laughs> เงินที่บ่เสียงมอบจำนวนให้ภายในมื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นปองปลากับไข่พี่น้องเนาะแล้วก็เงินจำนวน มอบให้ทางลุงแล้วก็กับอ้ายเพิ่นคนละ50,000พี่น้องเนาะเป็นเงินของทาง แม่เพิ่นและพ่อไก่เนาะอยู่ทางนิวยอร์กพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยบ่เสียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง แม่เพิ่นและพ่อไก่ได้ๆเด้อเนาะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ในการที่การงานก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเด้อเนาะแม่อยู่ทางต่างประเทศกันเนาะ โดยบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะและ FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยที่เข้ามากดติดตามรับชม และให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้กับบ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเฮากันไปเบิดสุขุสุคนแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้า ของบ่เสียงอีกต่อไปเด้อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี